ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเรามาทำการสรุปงานสักนิดนึงนะครับ อันนี้สรุปเป็นคลิปสั้นนะ ตอนเราทำคลิปยาวนะครับ เราทำไล่รถแบบไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวมีคลิปยาวลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ปัญหาเนี่ยนะเราก็ไม่เชิงว่าฟันธงทันทีนะว่า คอย มันทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหาย ด้วยหรือไม่นะเพราะว่ารถมันก็ติดอยู่เพียงแค่ว่าไฟมันไม่ชาร์จ คอยมันอาจจะดึงกระแสไฟไปกินจนหมด หรือว่ากินกระแสไฟเยอะทำให้แผ่นชาร์จมันเสีย แต่ในมุมกลับกันเราก็ต้องมองด้วยว่าไอ้แผ่นชาร์จที่เขาใส่มาเนี่ยก่อนหน้านี้ มันเป็นตัวต้นเหตุทำให้คอยหัวเทียนเสียหรือไม่นะครับทุกท่านอ่ะนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องไปพิจารณาว่าอุปกรณ์ตัวอื่นทำให้คอยหัวเทียนเสียหรือว่าคอยหัวเทียนมันทำให้อุปกรณ์อย่างอื่นเสียไปด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆมันไม่ไปถึง กล่อง ECU นะอย่างที่หลายๆคนบอกว่าคอยเสียปลั๊กหัวเทียนเทียม มันจะทำให้กล่อง ECU เสียวัดค่าโอห์มได้น้อย นะกล่อง ECU มันจะเสียเนี่ยมันเสียไหม ถึงขั้นไฟมันวิ่งออกมาเนี่ยผมไปนั่งถ่ายคลิปอยู่ประมาณ5นาทีแน่นหัวใจขึ้นเลยขึ้นไฟมันแทรกนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้อธิบายเท่านี้รอชมในคลิปยาวครับ
จงช่วยกันวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC ตอนนี้มัลติมิเตอร์ของเราเนี่ย นะมีอยู่3ตัวนะเวลาที่เราเอาเข้าไปใกล้คอยหัวเทียนนะอาการมันก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะตัวเลขมันวิ่งขึ้นเองแบบนี้ นะครับพี่น้อง FC นะ เวลาที่เรายกออกมาหรือว่าเอาไปในจุดอื่นมันไม่เป็นไรนะครับมันไม่เป็นไรนะในเคสนี้นะครับรถมีอาการไฟไม่ชาร์จไฟแบตหายนะครับทุกท่านนี่เลยนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับจงช่วยกันวิเคราะห์ว่าสาเหตุต้นเหตุมันจะเกิดมาจากอะไรวันนี้ของงมๆซาวๆต่อไปก่อนเด้อ นี่คืออาการเสียอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งของ
มันเดา
คอยหัวเทียนแต่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
เอายกออกกันนะยกออกเป็นจังได
อะไร
ออกไปไกลๆ
นะ อะไรในตอนนี้ก็คือชิ้นส่วนไหนนะครับที่ทำให้
เนี่ย เบิดเครื่อง
คอยหัวเทียนเสียและคอยหัวเทียนหรือว่าคอยหัวเทียนมันเป็นตัวต้นเหตุทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆภายในตัวรถเสียหายหรือไม่อันนี้เรามาลองวิเคราะห์กันนะครับทุกท่าน
นะเขามาใกล้ๆกันนะ งงเลย
จากกรณีที่คอยหัวเทียนเสื่อมคอยหัวเทียนเสีย ทำให้คลื่นไฟมันมาแทรกกับมัลติมิเตอร์ของเราอันนี้เราให้ดูก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนคอยหัวเทียนนะครับเห็นไหมเมื่อเอามิเตอร์ออกมาห่างจากตัวรถมันก็เป็นปกติอันนี้ นะหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนคอยหัวเทียนไปแล้วนะผลปรากฏว่ารถเป็นปกติในขั้นตอนของการตรวจเช็คนั้นนะเรา test ทั้งขันคอยหัวเทียนเข้าแล้วก็ปล่อย คลายน็อต คอยล์หัวเทียนออกนะครับ เรา test ทุกอย่างเลยนะครับ ให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะ เรามีมิเตอร์หลายตัวนะครับ test มันก็เป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ตัวไหนตอนที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนคอยล์เอาเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะมิเตอร์มันจะวิ่งเองไม่สามารถวัดไฟชาร์จได้เลยนะอันนี้ปลาวาฬนะปลาวาฬตัวแรก
ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเรามาทำการสรุปงานสักนิดนึงนะครับ อันนี้สรุปเป็นคลิปสั้นนะ ตอนเราทำคลิปยาวนะครับ เราทำไล่รถแบบไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวมีคลิปยาวลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ปัญหาเนี่ยนะเราก็ไม่เชิงว่าฟันธงทันทีนะว่า คอยล์ มันทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายด้วยหรือไม่นะเพราะว่ารถมันก็ติดอยู่เพียงแค่ว่าไฟมันไม่ชาร์จ คอยล์มันอาจจะดึงกระแสไฟไปกินจนหมด หรือว่ากินกระแสไฟเยอะทำให้แผ่นชาร์จมันเสีย แต่ในมุมกลับกันเราก็ต้องมองด้วยว่าไอ้แผ่นชาร์จที่เขาใส่มาเนี่ยก่อนหน้านี้ มันเป็นตัวต้นเหตุทำให้คอยล์หัวเทียนเสียหรือไม่นะครับทุกท่านอ่ะนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องไปพิจารณาว่าอุปกรณ์ตัวอื่นทำให้คอยล์หัวเทียนเสียหรือว่าคอยล์หัวเทียนมันทำให้อุปกรณ์อย่างอื่นเสียไปด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆมันไม่ไปถึง กล่อง ECU นะอย่างที่หลายๆคนบอกว่าคอยล์เสียปลั๊กหัวเทียนเทียม มันจะทำให้กล่อง ECU เสียวัดค่าโอห์มได้น้อย นะกล่อง ECU มันจะเสียเนี่ยมันเสียไหม ถึงขั้นไฟมันวิ่งออกมาเนี่ยผมไปนั่งถ่ายคลิปอยู่ประมาณ5นาทีแน่นหัวใจขึ้นเลยขึ้นไฟมันแทรกนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้อธิบายเท่านี้รอชมในคลิปยาวครับ